โค้ชวีนาช่องเคล็ดลับความรู้เรื่องสุขภาพและฟิตเนส อัปโหลดวิดีโอใหม่ทุกอาทิตย์ค่ะ วันนี้เราจะมาดูเครื่องยืดน่องนะคะ หรือว่าอุปกรณ์ยืดน่องนะคะ หรือที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า calf stretcher ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ยืดน่องนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ยืดน่องตัวนี้นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่วีน่าใช้ประจำนะคะ แล้วก็ถือว่าดีนะคะวีน่าถึงอยากจะนำมาฝากเพื่อนๆ และถ้าเพื่อนๆอยากได้นะคะ ก็ไปหาซื้อกันเองนะคะเพราะว่าวีน่าไม่ได้ขายหรือว่าไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะคะอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดอยากได้ก็ไปหาแหล่งกันเองนะคะวีน่าก็ซื้อจาก Amazon นะคะ มันดีถึงอยากจะเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆจะได้รู้ด้วยว่าใครที่อยากจะมีน่องสวยนะคะ หรือว่าอยากจะยืดเส้นนะคะ ก็สามารถที่จะใช้เครื่องนี้ได้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่ได้กด subscribe นะคะวีน่าก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด subscribe ไว้เลยตอนนี้ค่ะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับความรู้ดีๆแล้วก็ทริคดีๆเกี่ยวกับการออกกำลังกายหรือการลดน้ำหนักค่ะ และนี่ก็คืออุปกรณ์ที่วีน่าพูดถึงนะคะ อุปกรณ์นี้นะคะใช้ง่ายสะดวกมากค่ะในการพกพาวีน่าก็จะเอาใส่กระเป๋านะคะ ตอนไปออกกำลังกายนะคะ เป็นประจำเพราะว่าเป็นเล็กๆแค่นี้เองค่ะ สะดวกในการพกพานะคะ โดยเฉพาะวันที่ไปออกกำลังกายช่วงล่างนะคะ หรือว่าช่วงขาเครื่องนี้นะคะ จะเป็นเพื่อนที่ดีมากในการยืดเส้นค่ะ การใช้ก็คือง่ายๆเลยตามนี้เลยค่ะ แค่เอาเท้าขึ้นไปนะ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้สามารถช่วยให้ยืดเส้นบริเวณน่องนะคะ ได้อย่างเต็มที่ ซึ่งจะช่วยลดการปวดนะคะ หรือว่าการบาดเจ็บ รวมถึงคนที่ยืนหรือว่าออกกำลังกายนานๆนะคะ เดินทั้งวันนะคะ เครื่องนี้นะคะ ถ้าเกิดกลับมาที่บ้านนะคะ ใช้ยืดนะคะ ก็จะทำให้น่องของเราผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่อยากมีขาปูดๆกล้ามเนื้อปูดๆโปนๆออกมานะคะ อุปกรณ์ตัวนี้ก็ถือว่าช่วยได้ในระดับหนึ่งค่ะ แต่ว่าที่วีน่าใช้ก็คือใช้ในการยืดเส้นหลังจากออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้ววีน่าชอบสร้างกล้ามเนื้อทุกส่วนค่ะ และถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะคะ รู้ว่าเพื่อนๆไปหาอุปกรณ์ตัวนี้ได้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะมาบอกวีน่าด้วยค่ะ รู้ว่าบอกเพื่อนๆคนอื่นด้วยนะคะ เพื่อนๆคนอื่นจะได้รู้ว่าสามารถหาได้จากที่ไหนค่ะ ยังไงวีน่าก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้วีน่าคนหนึ่งไลค์ค่ะ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าวีน่าจะนำเคล็ดลับความรู้ดีๆกลับมาฝากเพื่อนๆอีกค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ